สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับซึ่งคลิปก่อนนะผมก็ได้ทำการถอดท่อ ID นะฮะไปทำความสะอาดไปล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะไหนๆก็ถอดแล้วนะครับผมก็เลยกะว่าจะถอดมาเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดด้วยนะครับเพราะว่ามันนานแล้วอันนี้ก็รอยรื้ออันเดิมนะฮะตั้งแต่รื้อถอดล้างท่อ ID นะครับเริ่มขั้นแรกเลยถ้าเพื่อนเป็นรุ่นเดียวกับผมนะที่มีท่อข้ามเครื่องนะครับผมก็ถอดท่อข้ามเครื่องออกก่อนแล้วก็มาไล่ปลดสายหัวฉีดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาปลดแป๊บหัวฉีดนะครับแป๊บหัวฉีดก็จะใช้เป็นเบอร์ 19 ในการถอดนะครับถ้าไม่เคยถอดเลยนี่มันอาจจะแน่นนะครับผมอันนี้ผมถอดไปคลิปที่แล้วมันก็เลยหลวมหน่อย ต่อมานะครับก็ทำการถอดท่อต่อน้ำมันไหลกลับออกนะครับผมก็ใช้ครีมนะฮะหนีบ แล้วเราก็ดึงออกเลยนะครับอย่างนี้นะฮะ เมื่อถอดท่อเสร็จนะฮะเราก็มาถอดท่อระบายไอนะครับผม แล้วเราก็ใช้บล็อกเบอร์ 10นะครับในการขันออกนะฮะ อันนี้ก็ขันหลวมเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับใช้บล็อกเบอร์ 12นะครับในการขันที่ยึดตรงนี้ออกนะครับโอ้โหแน่นมากเลยฮะ ต้องใช้แรงนิดนึงนะฮะ ออกแล้วนะครับมีแหวนด้วยนะฮะระวังหล่นมีน็อต2ตัวนะครับตัวหนึ่งล็อกสายกาวไว้อยู่เดี๋ยวออกอีกก่อนครับ เวลาเพื่อนขันก็ระวังน็อตหล่นนะครับเพราะว่าถ้าหล่นลงไปในเครื่องแล้วเนี่ยหายากมากครับเดี๋ยวผมขอขันไว้ที่เดิมก่อนนะพอเปิดมาเห็นไหมฮะมันจะมีน็อตซ่อนอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ไล่ขันเอาน็อตขึ้นให้หมดเลยนะครับ ผมก็จะไล่เป็นแถบอย่างนี้ไปนะฮะแล้วก็เรียงน็อตเก็บไว้แบบนี้นะฮะเวลาใส่ก็ใส่คืนที่เดิมเวลาขันน็อตตรงนี้ระวังนะครับผมเนี่ยเพราะว่าตัวน็อตเองมันไม่เหมือนตัวอื่นนะฮะตัวอื่นนะครับจะเป็นน็อตตัวผู้อย่างนี้นะครับแล้วตัวนี้เป็นน็อตตัวเมียนะครับผมเมื่อกี้หลุดลงไปข้างล่างแล้วครับเดี๋ยวต้องไปหาก่อนนะฮะได้มาแล้วฮะก็ถอดเหล็กข้างล่างออกนะครับถึงจะออกมาได้นะครับถ้าหล่นไปแล้วนี่ลำบากนะครับผมดีมันยังหล่นไปข้างล่างนะครับแต่ถ้ามันหล่นมาติดตามเครื่องตามอะไรเนี่ยเอาออกไม่ได้เลยเดี๋ยวเรามายกฝาครอบเครื่องขึ้นกันเลยนะครับ ใช้แรงนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาทาประเก็นมานะฮะ หัวท้ายออกแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ระวังประเก็นตรงนี้นะฮะที่เขาทากาวประเก็นมานะฮะมันจะติดแน่นนะฮะตรงเนี้ยต่อมาก็จะใช้เป็นบล็อกเบอร์ 12นะฮะในการขันเอาตัวแคมยึดหัวฉีดออกนะครับ ก็แยกน็อตไว้นะฮะแต่ละหัวฉีดระวังแหวนหล่นนะครับ เมื่อเอาน็อตออกหมดแล้วก็เอาแคมยึดหัวฉีดออกด้วยนะครับถอดออกไปแล้วก็เรียงกันไว้เป็นหัวเป็นหัวเลยนะครับ เมื่อทำการถอดแคมยึดหัวฉีดออกเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะมาทำการดึงหัวฉีดขึ้นนะครับข้อสังเกตอีกตรงนึงนะครับเราพยายามดึงแป๊บหัวฉีดนี้ออกจากรูของตัวหัวฉีดนะครับเดี๋ยวเวลาเราดึงขึ้นมันเกาะกันนะฮะพยายามแบบขยับซ้ายขยับขวาอย่างนี้นะฮะค่อยๆดึงขึ้นนะฮะ โอเคขึ้นมาแล้วครับ นี่ฮะตัวที่1นะครับเราก็ไปเรียงไว้นะฮะนี่ตัวที่2นะฮะทำเหมือนเดิมนะฮะขยับตรงหัวฉีดนิดนึงนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะบิดซ้ายบิดขวานิดนึงแล้วค่อยๆดึงขึ้นนะครับ บางคันจะออกยากนะครับนี่ครับออกมาแล้วแหวนรองจะติดมาอย่างนี้นะฮะบิดๆนะฮะแล้วก็ดึงขึ้นหน่อยนะฮะ นี่ตัวที่3นะครับผม ตัวที่4มีปัญหานะครับดึงขึ้นไม่ได้นะฮะติดตรงนี้อันนี้ก็ใช้เป็นไขควงหกเหลี่ยมนะครับ เมื่อเราขันครบ4ตัวแล้วเราก็ยกขึ้นได้เลยนะครับอย่าเอาไขควงบล็อกไปขันพวกนี้นะครับเดี๋ยวต้องตั้งใหม่นะฮะขันออกก็ต้องระวังด้วยนะฮะน็อตหกเหลี่ยมเมื่อกี้ขันขึ้นมาแล้วหลุดมือนะฮะเข้าไปข้างในเนี่ยหายากนะครับ ตัวที่4นะครับผมเรียบร้อยแล้วนี่นะครับเวลาผมถอดออกมาเสร็จผมก็จะมาเรียงกันไว้อย่างนี้นะครับก็เรียงไปเลย1 2 3 4นะฮะน็อตก็เรียง1 2 3 4นะครับตัวแคมยึดก็เรียง1 2 3 4นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแหวนหัวฉีดกันนะว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับแหวนรองหัวฉีด ก็ มีคราบแบบเขาเรียกอะไรนะมันเป็นคราบเศษเหล็กหรือเปล่ามันแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับผมเดี๋ยวเราเอาของใหม่มาเทียบดูนะฮะว่ามันสึกจากเดิมเยอะไหมนะครับผมนี่ก็เป็นแหวนรองหัวฉีดนะฮะเบิกศูนย์มานะครับผมตีว่าตัวละ100 4ตัวก็ประมาณ400นะครับเดี๋ยวลองเช็ดดูนะฮะว่ามันสึกหรอไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะผมรู้สึกว่ารถไม่เคยเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดเลยนะฮะตั้งแต่ใช้มาตอนนี้ก็ 200,000 กิโลลองมาเทียบกันดูนะครับเห็นสีขาวๆข้างในไหมฮะนั่นคือส่วนต่างที่มันหายไปนะครับผมรถมัน 200,000 กิโลแล้วฮะก็สมควรเปลี่ยนแล้วครับโอเคเดี๋ยวมาทำความสะอาดดีกว่านะฮะก็ใช้เป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดไปก่อนนะครับ ก็จะนั่งเช็ดนั่งถูอย่างเงี้ยไปจนมันเสร็จเลยนะฮะจนสะอาดเมื่อกี้ใช้ทิชชู่แล้วก็ผ้าเช็ดนะฮะมันก็ออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมใช้เป็นน้ำมันโซล่าในการล้างนะครับก็เอาแปรงจุ่มแล้วก็ขัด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 นะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปทั้ง4หัวเลยนะครับตอนนี้ก็ล้างหัวฉีดเสร็จแล้วนะครับล้างออกเท่าที่ออกได้มันก็ยังดำๆอยู่นะฮะมันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะฮะก็ไม่รู้ว่าปลายหัวฉีดจะเป็นยังไงบ้างนะฮะเราไม่มีเครื่องเทสนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำความสะอาดช่องใส่หัวฉีดนะครับรูใส่หัวฉีดนะฮะก็จะสกปรกอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันดีกว่านะครับตรงรูนี้นะครับก็ใช้ผ้านะครับจัดลงไปทำความสะอาดผมจะใช้ผ้านี้ใส่กับลวดนะครับแล้วก็จะแหย่ลงไปเช็ดทำความสะอาดในรูนะครับ แบบนี้นะฮะทำไปจนสะอาดหมดทุกอันเลยนะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดในรูทั้งหมดแล้วนะครับมันก็ออกได้เท่าที่ออกนะฮะมันก็ไม่ได้สะอาดมากนะครับ ได้ประมาณนี้นะฮะก็หาลวดมานะฮะแหย่ลงไปในรูนี้นะครับแล้วเราก็หย่อนแหวนลงไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ลวดลงเป็นนำทางก่อนนะฮะเวลาเราหย่อนแหวนลงไปมันอาจจะมีพลิกซ้ายพลิกขวาได้นะครับแหวน2ด้านเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนกันทั้ง2ด้านนะจะใส่ด้านไหนก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าเทียบกับอันเก่าแล้วมันดูไม่รู้เรื่องนะอันเก่ามันแบนนะฮะ ตอนนี้ก็ใส่แหวนเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะลงล็อกอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็หัวฉีดที่เราล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปนะฮะก่อนใส่นะครับเราต้องทาน้ำมันเครื่องนิดนึงนะครับชโลมมันนิดนึงหล่อลื่นหน่อยนะฮะแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะฮะหลักการใส่ก็คือใส่เรียงตามหัวฉีดที่1 2 3 4นะฮะตามที่เราถอดออกมานะฮะอย่าสลับหัวฉีดกันนะครับผมเพราะว่าถ้าสลับหัวฉีดการฉีดของน้ำมันมันจะมีปัญหานะฮะเพราะว่าเขาเซตค่ามาแต่ละหัวฉีดแล้วว่าแต่ละหัวฉีดอยู่ช่องไหนนะครับ ใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราก็ใส่แคมยึดหัวฉีดนะครับทั้ง4หัวแต่ก่อนจะใส่แคมยึดหัวฉีดนะฮะเดี๋ยวใส่ฝาครอบตัวนี้ก่อนน็อตเวลาใส่นะฮะน็อตอย่าเอาใส่บนรูนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราใส่ลงไปน็อตมันดันขึ้นมันจะตกในเครื่องนะฮะเอาออกยากนะครับ ใส่ไปนะฮะแล้วก็ใช้มือหมุน ให้น็อตมันเข้าไปก่อนนะครับ ย้ำให้มันแน่นนะครับผม เดี๋ยวมาใส่แคมกันนะครับใส่เรียงตามเดิมนะฮะ อย่าเพิ่งขันให้มันแน่นนะครับเดี๋ยวเราจะขันคู่กับตัวแป๊บหัวฉีดนะฮะมันจะได้ balance กันนะครับเดี๋ยวมันจะหนักไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวตัวแป๊บหัวฉีดนี้มันจะซึมนะฮะซึมออกตรงยาง ขันเข้าพร้อมๆกันนะครับให้ตึงมือเดี๋ยวผมก็จะทำแบบนี้ไปทั้ง4หัวเลยนะครับถ้าใครมีประแจปอนนะครับให้อัดปอนที่ตัวแคมยึดหัวฉีดนี้25หรือ26นิวตันเมตรนะครับประมาณนั้นส่วนตัวแป๊บหัวฉีดนี้อัดปอนที่30นิวตันเมตรนะครับ พอเราขันเสร็จนะฮะเราก็มามองเช็คนะฮะว่ามีแสงเล็ดลอดออกมาหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้ามีแสงเล็ดลอดออกมา แสดงว่ามันไม่สนิทกับซีลแป๊บหัวฉีดนะครับมันจะทำให้รั่วนะครับผมให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับเมื่อสักครู่นะฮะลืมกดอัดนะครับเมื่อกี้ผมทากาวประเก็นไปตรงยางวงเดือนทั้ง4จุดนะครับ1 2 3 4นะครับผมทากาวประเก็นเสร็จผมก็เอาฝาครอบวาล์วครอบลงไปนะฮะแต่ก่อนทากาวประเก็นนะครับให้ทำความสะอาดพื้นที่ที่เราจะปิดฝาครอบเครื่องนะครับผมให้สะอาดที่สุดนะครับส่วนถ้าเป็นไปได้นะครับประเก็นที่เป็นยางนะฮะที่ติดกับฝาวาล์วนะครับควรจะเปลี่ยนทุกครั้งนะฮะเพราะว่ามันติดกาวประเก็นมันจะทำความสะอาดยากแล้วอาจจะมีช่องโหว่ทำให้น้ำมันเครื่องมันไหลกลับออกมานะครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่ได้มียางประเก็นตัวใหม่นะครับผมก็เลยใช้ตัวเดิมไปก่อนนะฮะแต่ถ้ามีรอยรั่วก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่ต้องเปลี่ยนตอนนี้ก็จะยึดน็อตแล้วนะครับ ใครมีประแจปอนนะครับอัดปอนที่ 10 นิวตันเมตรนะครับผมไม่มีก็จะอัดแบบตึงมือนะครับหลักการในการขันน็อตของฝาครอบวาล์วเขาจะเริ่มตั้งแต่ตัวที่ 1 คือตัวนี้นะครับ1 2 แล้วก็มา 3 4 5นะครับ6 7นะครับ8 9 10 11 12 13นะครับผมไล่อย่างนี้นะครับ เมื่อใส่ฝาครอบวาล์วเสร็จนะครับต่อมาก็จะใส่ปลั๊กหัวฉีดนะครับผม ใส่ให้แน่นเลยนะครับให้มันดังแก๊กนะครับ เมื่อใส่สายไฟหัวฉีดเสร็จนะครับก็มาใส่สายน้ำมันย้อนกลับนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ล็อกกิ๊บล็อกเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะใส่ท่อข้ามเครื่องนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขันน็อตเลยนะครับ ขันให้ตึงมือนะครับผมถ้าใครมีประแจปอนนะฮะให้ขันปอนที่25นิวตันเมตรนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่แบตเตอรี่ต่อนะครับแล้วก็ไปสตาร์ทรถ test กันอ๋อลืมไปนะครับใส่ท่อระบายไอด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ใส่แบตนะครับผมแล้วก็ไป test กัน สตาร์ทติดแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ปิดเปิดสวิตช์นะครับไปประมาณ5ครั้งนะครับบิดไปที่ on ไม่ใช่สตาร์ทรถนะครับบิดไปที่ on แล้วก็นับในใจ15วินาทีนะครับแล้วก็ปิดแล้วก็บิดไปที่ on อีกนะครับแล้วก็นับในใจ15วินาทีนะครับแล้วก็ปิดนะครับประมาณ5ครั้ง6ครั้งนะครับถ้ามันยังไม่ติดเราก็ลองบิดสตาร์ทอีกสักครั้ง2ครั้งดูนะฮะถ้ายังไม่ติดอีกเราก็บิดสตาร์ทแล้วก็เหยียบคันเร่งช่วยนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ติดแล้วครับแล้วก็ทำการเดินเบานะครับประมาณ 10-15 นาทีนะฮะ ตอนนี้ก็สตาร์ท warm เครื่องเดินเบาไปประมาณ 10 นาทีแล้วนะครับ ถือว่าสตาร์ทติดเรียบร้อยนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางการเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดเลยนะฮะประมาณสักแสนโลแล้วก็ลองเช็คลองเปลี่ยนดูก็ได้นะครับผมแสนถึง150,000โลนะฮะในการเปลี่ยนผมมองว่ามันไม่ได้ยุ่งยากนะสำหรับใครที่เป็นสายที่แบบชอบหรือชอบแกะอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่ไม่เคยทำเกี่ยวกับการรื้อการอะไรมาก่อนมันจะดูยุ่งยากหน่อยนะครับแต่ถ้าทำตามขั้นตอนทุกอย่างมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะต้องลงมือทำดูนะฮะผมก็เพิ่งลองทำครั้งแรกนะครับผมบอกก่อนผมไม่ใช่ช่างนะผมดูข้อมูลแล้วก็อ่าน manual ของเครื่องยนต์ตัวนี้มานะครับแล้วก็ลองทำดูนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในการทำครั้งแรกของผมนะครับซึ่งใครทำตามผมก็คิดว่าน่าจะทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จุดระวังอีกตรงนึงนะครับปะเก็นเหลวที่แบบติดตรงขอบยางวงเดือนนะฮะต้องทาดีๆนะครับต้องแกะของเก่าออกแล้วก็ทาใหม่นะฮะอย่าทาทับของเก่านะเดี๋ยวมันรั่วซึมนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่สำคัญก็คือการขันฝาครอบวาล์วนะครับจริงๆแล้วควรจะมีประแจปอนนะครับเพราะว่าตึงมือของแต่ละคนมันหนักมากน้อยไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราขันมากไปเกลียวหวานนี่มันจะเป็นเรื่องใหญ่จากง่ายๆจะกลายเป็นเรื่องยากทันทีนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะใครจะเปิดฝาครอบวาล์วก็ควรมีประแจปอนเพื่อที่จะทำออกมาและสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับผมถ้าใครมีข้อสงสัยติดขัดตรงไหนนะฮะสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะฮะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ